อ่านะครับ นี่ล้อหน้า ตรงนี้ล้อหลัง ครับ ขนาดใส่แค่ล้อหน้าก็ยังสวยดูดีแล้วครับเนี่ย ครับก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาใส่ชุดล้อนะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า อาร์ นะครับ เป็นเวฟ R นะครับก็ใส่ชุดล้อสีแดง นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรถนะครับ เดี๋ยว จะให้ดูขอบดูล้อก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นขอบของบันไส้นะครับ ล้อหน้าจะเป็นดุมดำนะครับ จะเป็นดัมเบรกนะครับ ก็ใส่ซีเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดทั้งหน้าทั้งหลัง ครับ ส่วนยางนะครับ นี่จะใส่เป็นเบอร์ที่สามารถเดินทางไกลได้นะครับ สามารถซ้อนสองซ้อนสามได้สบายนะครับ นั่นก็คือเบอร์ห้าสิบทับร้อยแล้วก็เบอร์หกสิบทับเก้าสิบนะครับ นี่ล้อหน้านะครับ นี่ล้อหน้า ตรงนี้ล้อหลัง นะครับ แต่เป็นเบอร์ห้าสิบทับร้อยกับเบอร์หกสิบทับเก้าสิบ ส่วนยางในนะครับยางในจะใส่เป็นเบอร์สองร้อย ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ เพราะว่าเบอร์หกสิบทับเก้าสิบน่ะ มันบ่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าเป็นเบอร์หกสิบทับร้อยก็ให้ใส่เป็นเบอร์สองสองห้านะครับ ถ้าหกสิบเก้าสิบแนะนำว่าให้ใส่เบอร์สองร้อยดีกว่านะครับ แล้วก็จะมียางรองซี่ลวดนะครับ ยางรองซี่ลวดมีไว้ถ้ารองซี่นะครับ ตรงหัวซี่ นะครับ นี่ นะครับ ตรงหัวซี่พวกนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะแท่งยางใน นะครับ เวลาใส่ไปนานๆเดี๋ยวมันจะแท่งยางในนะครับ เดี๋ยวก็ กัดยางในเฮ็ดให้ยางในรั่วได้ นะครับ ก็เลยจำเป็นต้องมียางรองซี่ลวด อันนี้ก็ตั้งซี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เหลือประกอบยางแล้วก็ประกอบใส่รถ นะครับ รถนะครับ เป็นร้อยยี่สิบห้า อาร์ จะเป็นตัวนี้นะครับ คือเป็นรถ บ้านๆนะครับ รถบ่ทันเฮ็ดหยังเลย อันนี้ผมก็ตัดเอาขอบมา เออ ตัดเอาไอ้ดุมมานะครับ ขอบก็เป็นขอบเก่ายางเก่านะครับ คือเป็นรถเดิมๆนะครับ กลับมาเบิ่งว่า เราใส่ล้อนะครับ ใส่ล้อเข้าไป ใส่ล้อสีแดง นะครับ มันจะ ออกมาสวยประมาณไหนนะครับ หลังจากที่ สภาพรถเดิมๆประมาณนี้ ขอบเดิมๆนะครับ ขอบเดิมๆเก่าๆเป็นสนิม ถ้าเรามาใส่วงล้อนะครับ วงล้อ แล้วรถมันจะออกมาอยู่ในสภาพใดนะครับ แต่ว่าลูกค้ายังบ่ได้โหลดยังบ่เฮ็ดหยังครับ ใส่ใส่แค่ล้อกับยาง นะครับ ก็เดี๋ยวมารอติดตามนำกันนะครับ ว่าหลังจากที่ใส่ล้อเข้ามาแล้ว มันจะสวยหรือบ่สวยนะครับ ก็รอติดตามเบิ่งนำกันครับ ครับตอนนี้ก็ได้ประกอบยางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ประกอบยางใส่ เรียบร้อยแล้วนะครับล้อหน้าก็เป็นเบอร์ห้าสิบทับร้อย ล้อหลังหกสิบทับเก้าสิบนะครับเป็นเบอร์ที่ บ่เล็กเกินบ่ใหญ่เกินนะครับเป็นเบอร์ที่พอดีพอดี ครับต่อไปก็เดี๋ยวจะประกอบใส่รถนะครับประกอบใส่รถกลับมาเบิ่งว่ารถ ที่มันเก่าๆนะครับ มาใส่ล้อเข้าไปแล้วมันจะดูดีประมาณใดนะครับ ก็ จังใดก็สวยงามกว่าเก่าแน่นอนนะครับเพราะว่าขอบเก่ามันจะเป็นขอบขอบขอบเหล็กนะครับ ขอบเก่าจะเป็นขอบเหล็ก โอเคจะประกอบล้อหน้าก่อนแล้วค่อยมาประกอบล้อหลังนะครับ ขนาดใส่แค่ล้อหน้าก็ยังสวยดูดีแล้วครับเนี่ย ครับ นี่ให้ดูครึ่งหนึงก่อนนะครับนี่ขนาดใส่แค่ล้อหน้านะครับ นี่ใส่แค่ล้อหน้าก็ยังสวยเลยนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับตอนใส่ล้อหลังนะครับ นะครับรถบ่ได้แต่งอิหยังนะครับรถบ่ได้แต่งอิหยังเลยเดิมๆใส่แค่ ล้อนะครับใส่แค่วงล้อแล้วก็ใส่แค่ยางใหม่ก็ยังสวยเลย โอเคดูล้อหลังนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่แค่ล้อโล ยังสวยดูดีเลย ต่อไปก็โหลดนานะครับโหลดนาบ่สั่งก็เปลี่ยนชุดสีใหม่ นะครับแต่ว่าสีนี้ก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่ามันจะซีดนะครับสีมันบ่เงา นะครับก็เปลี่ยนชุดสีใหม่ หรือว่าไปเฮ็ดให้มันเงานะครับแล้วก็ โหลดหน้าโหลดหลังนะครับ อาร์มยืดนะครับลูกค้าซื้อแล้วนะครับแต่ว่าลูกค้ายังบ่ทันได้ใส่นะครับเมื่อเช้าลูกค้าซื้ออาร์มยืด นะครับซื้ออาร์มยืดแล้วแล้วก็รอเปลี่ยนพร้อมชุดโซสเตอร์นะครับ ลูกค้าก็จะเปลี่ยนพร้อมชุดโซสเตอร์ใหม่แล้วก็ ก็น่าจะดูดีขึ้นกว่านี้นะครับเปลี่ยนพวกขาตั้งขาเกียร์พวกนี้นะครับเพราะว่ามันเก่านะครับ มันเป็นรถที่เพิ่นใส่งานอยู่บ้าน วันนี้เพิ่นเอามาแต่งนะครับมันก็เลย เป็นอะไรที่มันเก่าแล้วนะครับเพราะว่ามาพร้อมรถทุกอย่าง ครับ ก็ โอเค ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับก็ เพื่อผู้ใดอยากแต่งรถนะครับก็ เบิ่งคลิปนี้ได้ นะครับ นี่ภาพรวมๆนะครับ ภาพรวมๆก็คือ แค่นี้นะครับ ใส่ล้อหน้าเบอร์ห้าสิบทับร้อยหลังหกสิบทับเก้าสิบนะครับ ก็ออกมาประมาณนี้ นะครับ ถ้าอยากแต่งตามก็ ลองเบิ่งนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ รถเก่าๆใส่แค่ล้อก็ยังสวยนะครับ โอเค จังไดถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ถามเข้ามาได้นะครับ อันใดตอบได้ก็จะตอบนะครับ ถ้าตอบบ่ได้ก็ จะบ่ตอบ ครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ